<laughs> เอ้ย น้องเขาไม่ได้ไลฟ์หรือเปล่า มีคนให้ของขวัญอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ น้องบีม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเปิดเพลงแป๊บนึงนะ เปิดเพลงตัวเองดีกว่า
อืม
รักพี่เจน
ถ่ายรูปกัน
ขออนุญาตเปิดเพลงตัวเองนะคะ สามพันสามร้อยคน พูดว่ายิวหล่อจังเดี๋ยวเปย์เหรอ ต้องพูดไหม พี่ต้องพูดไหม น้องยิว
โสดแล้วนะ
จะเปย์อย่างนี้เหรอ อ๋อ เปย์นักร้องเหรอ ตำรวจเปย์นักร้อง
โสดแล้วนะ
โสดแล้วนะ
โสดแล้วจริงๆก็โคตรโสดจริง
อ่ะโสดแล้วจริงๆ โสดจริงอะไรจริง
ๆโสดจริงๆนะเออ
มีคนเขินหนึ่งอัตรา
คนมีคนขออย่าง
โสดจริงทุกคน มีใครจะจีบไหม
เจ็บใจ
เดี๋ยว
ของเรา
มีคนบอกว่าอะไร มีคนบอกว่า คุณตำรวจเปย์หนักมากเหรอ ไหนอะตำรวจ โอ้โห เขาเห็นแล้ว อุ๊ย น้องยิว เปย์ขนาดนี้คิดอะไรกับพี่หรือเปล่าน้อง อะไรเนี่ย งูชินคือยิวใช่ไหม งูชินคือน้องยิวใช่ปะ โอ้โห ไปรวยมาจากไหนคะพ่อคุณ โอ้ มีคนส่งรถมาให้ น้องยิว ส่งรถมาให้พี่เหรอ ทำไมคะ จะให้พี่ขับรถไปหาเหรอคะคุณ อะไรอะ โอ้โห น้องยิวแบบเปย์เยอะมาก ขอบคุณนะ น้องยิว ตัวเองขอบคุณนะที่มาเปย์เขา อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย คนโสดมันเกรี้ยวกราดนะเว้ย โสดแล้วจริงๆ คนโสดมันเกรี้ยวกราดนะ อย่านะน้อง ฮึ ฮึ ที่บ้านเล่นไพ่มาจับเร็ว ที่บ้านเล่นไพ่มาจับเร็ว ตอนนี้คือ top หนึ่งของการเปย์คือน้องยิว คืออะไรจะขนาดนั้นคะ ต้องการอะไรคะ คุณต้องการอะไรคะ คือ top หนึ่งเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเปย์พี่ น่ารักมากๆเลย เอ้ยทุกคนชวนคุยหน่อยจี้ อืม เย่เย่เย่ตามมาแล้วครับ ขอบคุณค่ะ เอาไว้มีคนให้ของตลอดเลยอ่ะ ตกแฟนคลับเก่งจริงๆ น่ารักขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สามพันเจ็ดร้อย คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดเพลงก่อน เราเปิดเพลงได้ทุกเพลงไหม มันติดลิขสิทธิ์ไหมคะ มันติดลิขสิทธิ์ไหมทุกคน ถ้าแบบเปิดเพลงอะแบบ ของคนอื่นอะไรแบบเนี้ย
เปิดได้แต่ต้องเป็น cover ครับพี่เจน
ต้องเปิดเพลงเกี่ยวกับความโสด สวัสดีค่ะ สวัสดี สามพันหกร้อย คนนะคะ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ คนที่อยากให้เมนต์เลยอะ พี่ดีดี้ค่ะ ข้างหลังคือพี่ดีดี้ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับช่างแต่งหน้า แล้วก็พี่ดีดี้ค่ะ
ขอได้ไหมเตอ
ไม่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 ได้
ขอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เข้ามาในห้องผ่านแบบเขากับตัวเองหรือเปล่า บ้าบอนะ พี่เจนอย่าน่ารัก ตำรวจสายเปย์เออ ตำรวจสายเปย์ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าที่เปย์เยอะขนาดนี้ ต้องการอะไรคะ หนุ่ยตาลายเม็ดเร็ว ตอนนี้เลเวลสิบสามแล้วพี่เจนน่ารัก พี่เจนครับ ผมมีอะไรจะถามว่าไงลูก เขาต้องการพี่เจนนี่หรือเปล่าอุ๊บ ใจเย็นน้อง อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็ได้นะคะ คือจริงๆแล้วนิสัยพี่เนี่ยเป็นคนที่ ออโรนะบอกตรง ซึ่งมีผู้ชายมาทำแบบนี้ ยี่สิบพันอะ ระวังไว้นะคุณตำรวจ
ตามมาทำไมอย่างเงี้ย
พบคนเขินหนึ่งอัตรา
อะไรอ่ะ
สวัสดีห้าพันห้าร้อยคน ทุกคนวันนี้สวยจัง
ก็ขึ้นเดี๋ยวตา
มาดูอะไรกันเนี่ยเขินนะ ก็ได้ คนโสดสวยเป็นธรรมดาไอ้ยะ เดี๋ยวอ๋อคือถ้ากดที่ถั่วเนี่ยเราจะรู้ใช่ไหมว่าใครเปย์เรา แล้วตอนนี้คือคุณตำรวจคืออันดับหนึ่งของการเปย์เลยนะ โอโรเปิดเพลงนี้เลยแล้วกันนะช่วงนี้สำหรับคนที่กำลังแอบรักคนอื่นอยู่นะฮะ ดีจ้า น่ารักจังเลยคิดถึงเจนนี่พี่อยู่ไรหนึ่งทุ่มครึ่งเอ้าแล้วบอกพี่ทำไมอ่ะ ตายตายเจอแบบนี้ตายอย่างสงบอืมใครไม่ตายบ้างอะเปย์หนักเกิน รวยเหรอฮะ มาเปย์พี่น่ะรวยเหรอเราอะ ฮะตำรวจ อยากโดนเหรอ เฮ้โบซูแล้วอย่าไปดราม่านะว่าฉันแบบโอโรคือฉันโอโรมานานเร็วอะไรตอนนี้ฉันโสดด้วยนะ คนดูห้าพันแล้ว ขอแคปหน่อยพี่เคกับพี่ยู สวยจัง งดดราม่านะครับใช่แล้วค่ะงดดราม่านะคะ ห้ามนะดีดีเป็นอะไรที่มีโครงค่ายกันนกกอบแก๊บไหมข้างหลังอะ สีสีฟรอนต์อะ แล้วทุกคนมาบอกพี่ทำไมอะ ยินดีที่ได้รู้จักแล้ว คือทุกคนมันเป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ ไม่ต้องการดราม่าอะไรทั้งนั้นแล้วเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องอดีตแล้วนะคะแล้วก็ไม่พูดถึงอะไรที่มันส่อดราม่าเพราะว่าพี่เจอมาเยอะแล้ว นะคะ <laughs> พี่เจนน่ารักเดี๋ยวใครดราม่าเอาน้ำร้อนไปสาดปุ๊บไม่เอาเลย พีเคกับใครนะ พีเคกับพี่ยิวนะ <laughs> ไปถามเขาดิเขาอยากพีเคไหม ไปถามเขาดิว่าเขาอยากพีเคกับเราไหม <laughs> มาโบจูอย่าโยนแรงนะ ยิ้มหน่อยงับ พี่เยพี่ยูไรแล้วค่ะ แล้วบอกพี่ทำไมอ่ะ พีเคกับพี่ยิวหน่อยพรุ่งนี้เป็นข่าวหน่อยคือเป็นข่าวจนชินแล้วทุกคน คือทำอะไรก็เป็นข่าวแล้วเพราะฉะนั้นชินแล้วแล้วก็เลิกเสพข่าวที่เป็นลบมานานแล้วค่ะ เหนื่อย พี่เจนแต่งงานยังไอ้บ้าฉันโสด <laughs> ท็อปหนึ่งกินขาดไตเติ้ลเออเอาตา พี่ยูให้ขอไป เอ้า ฉันเป็นผู้หญิง พี่ยูให้ขอ พี เค ไป ทำไมพี่ต้องทำตามอ่ะ มาแรงอันดับหนึ่ง เล่นกับเขาด้วยเหรอ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เจนเพิ่งเล่นเหรอ เพิ่งเล่นค่ะ ตั้งพี่กันเป็นแอดมิน ทุกคนไหนกันอะกันอยู่ไหนอะที่หากันไม่เจออะ จินคู่นี้ เอ้ยไม่รู้อะไรอะ
เราก็อยากให้ลูกได้ทาน
ทุกคนก็โยนจังอะ
ทุกครั้งก็คิดว่า ผัก
ตอนนี้ยูกำลัง พี เค มา แล้ว แล้วมันขึ้นตรงไหนอะถ้าพี
ไม่ต้องห่วงมีคนอร์ทุกก้อนสูตรใหม่
เค มา
หอมกลิ่นเพิ่มขึ้นและสารกลิ่นเครื่องเทศสี่ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อย
ห่วงเจ๊ต้องทำไงคะใช่
แค่เติมผักอีกนิดครบความอร่อย
คือคนต่อไปคือ
ค่ะดีต่อสุขภาพ
ถ้าไม่ใช่ความสุขคือไม่คุยนะคะ บอกเลย
ดีๆเริ่มที่มื้ออร่อย คนอร์
การ พี เค ต้องกด follow กันก่อน
ฉันก็เสียใจ แต่จะไม่บอกใครไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนนะคะ กดที่รูป ช่วงนี้สวยแบบลูกใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงมอมพนางได้ค่ะ จะตั้งรายการซีเป็นแอดมินก็ไม่รู้จะตั้งตรงไหนอะเม้นในกันมันไม่ขึ้นเลยอะ ข่าวว่าไงบ้างไม่รู้ค่ะ ไม่ได้อ่านข่าวค่ะ ไม่ได้สนใจเลย ก็เธอมันจ้อแม่ คนไม่เคยเล่นน่ะเนาะพอจะทำอะไรมันก็ทำไม่เป็น ยังไงนะน้อง กดสีเหลืองแล้วก็กดอันที่สอง แล้วก็ มันมีให้เลือกเพื่อนเหรอ มันบอกว่าไม่สามารถเชิญได้เพราะเขาไม่อยู่ในห้อง ยังไงอะ ไลน์คืออันไหนอะ รูปอีโมจิอยู่ตรงไหนนะ อะไรนะ บอกมาเลยก็ได้ สีเหลืองเหรอ อ่า แล้วก็ไลน์อ๋อ แล้วก็เชิญ อ๋อ <laughs>